สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ย่าสตอรี่ค่ะ เราจะมาทำติดซิปกางเกงยีนกันนะคะ ก่อนอื่นก็คือเลาะมาแล้วนะคะ แล้วก็นี่รอยที่เราเลาะมานะคะ เราก็คว่ำซิปค่ะ คว่ำซิปนะคะ คว่ำซิปลงไปเลยค่ะ แล้วก็เย็บนะคะ แม่ย่าจะทำแบบ ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ เย็บค่ะ ถ้าสมมุติว่า ซิปยาวกับกางเกงนะคะแม่ย่าจะไม่แนะนำให้ตัดตรงหัวซิปเนี่ยออกนะคะ เพราะถ้าตัดตรงหัวซิปนี่ออก ที่ซิปที่จะล็อกอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะมันจะลื่นละมันจะล็อกไม่อยู่นะคะ แนะนำให้ตัดตรงก้นเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติซิป ที่จะติดซิปตัวอื่นยาวนะคะ แต่ตัวนี้พอดีค่ะ ถ้าไปตัดแล้วอ่ะ มันจะลื่นลงค่ะ หัวซิปจะลื่น แล้วก็นี่นะคะ ติดไปแล้วข้างหนึ่งค่ะ แล้วข้างนี้เราก็ใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ซิปข้างนี้ค่ะ ใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เย็บค่ะ เย็บเลยนะคะ เย็บเลยค่ะ แล้วหมุนซิปค่ะ นี่นะคะ ซิปตามเย็บตามรอยค่ะ เย็บตามรอยนะคะ นี่ค่ะ วางซิปตามรอยนี่นะคะ นี่ค่ะ เย็บค่ะ ตามรอย นะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาเย็บข้างนี้นะคะ เย็บข้างนี้เราก็เก็บ ซิปเข้าไปค่ะ เก็บซิปเข้าไปนะคะ ค่ะ เก็บซิปเข้าไปค่ะ แล้วก็เย็บ กางเกงยีนผ้าจะหนาหน่อยนะคะ เราต้องค่อยๆเดี๋ยวเข็มหัก เข็มก็แพงอยู่ด้วย นี่ค่ะ เย็บนะคะ ค่ะ แล้วก็กลับ นี่นะคะ กลับ ถึงรอย ที่จะเย็บลงนี่นะคะ ตรงนี้จะมีลิ้น กางเกงยีนนี่ลิ้นจะใหญ่นะคะ เราก็ พับลิ้นมาก่อนค่ะ อย่าเพิ่งให้เย็บติดค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เย็บตามรอย เดิมค่ะ นะคะ เย็บตามรอยเดิมค่ะ วิธีเย็บของแม่ย่าแม่ย่าจะหยุดแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อีกแถวหนึ่งนะคะ ให้ตรงกับ รอยเดิมค่ะ ให้ตรงกับรอยเดิมนะคะ แล้วก็เย็บมาถึงตรงนี้ แล้วก็หยุดค่ะ แล้ว เราก็ลิ้นเมื่อกี้นะคะ ที่เราตลบขึ้นไปแล้วก็เอาลงมาค่ะ ลิ้นตรงนี้นะคะ ลิ้นนี่ค่ะ แล้วก็ เราก็ตลบลงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เย็บค่ะ เย็บต่อจากรอยที่หยุดเมื่อกี้นะคะ เพราะว่ากางเกงยีน โดยมากเขาจะย้ำอยู่ตรงเนี้ย อยู่แล้วค่ะ เราก็มาย้ำตรงนี้เลยนะคะ เหมือนที่เขาเคยย้ำมานะคะ นี่นะคะ กางเกงยีนต้องระวังหน่อยนะคะเข็มมันจะ กางเกงจะหนา <coughs> เข้าเย็บค่ะ ก็ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เย็บไปตามที่รอยเย็บเลยค่ะ นะคะ ตัวหนึ่งแม่ย่าจะทำไม่เกิน 2-3 นาที 4 นาทีถึง5 นาทีหรือเปล่าไม่รู้ นะคะ แล้วก็เย็บไปเลยนะคะเย็บลงมาเลยค่ะ ก็หมุนค่ะ เย็บขึ้นมาเลยนะคะ ถ้ายีนจะเกงยีนจะหนา ต้องค่อยๆนี่เข็มหน่อยค่ะ ตรงนี้จะมีลิ้นด้วย ลิ้นในจะหนาหน่อยค่ะ นี่นะคะตรงนี้ที่ กางเกงยีนทุกตัวจะมีเย็บย้ำอยู่ตรงนี้ค่ะเราก็ย้ำ ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ย <coughs> เราก็ตัดได้ที่ได้ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็ยีนตัวนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้แม่ย่าเลยนะคะกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ย่าด้วยค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะคลิป ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ